สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับครูตั๊กอีกครั้งนะคะ กับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ทำยังไงให้คณิตเป็นเรื่องง่ายๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละค่ะท่านนักเรียนพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับร้อยละไปแล้ว บัญญัติไตรยางศ์มาแล้วนะคะ วันนี้จะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในโจทย์ที่คุณครูแสดงอยู่นี้นะคะ อยู่ในหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ 32 ค่ะ ให้เวลานักเรียนหยิบหนังสือเรียนนะคะ แล้วก็เปิดในหน้าที่ 32 สักครู่นะคะ สำหรับในข้อที่ 1 นี้นะคะ ตัวอย่างที่ครูจะแสดงให้นักเรียนดูนี้นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ออมสินสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 80% ของคะแนนเต็ม ถ้าวิชานี้มีคะแนนเต็ม 30 คะแนน ออมสินสอบได้กี่คะแนน ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็จะต้องมาดูก่อนว่า โจทย์เนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้าง ซึ่งในข้อนี้นะคะบอกว่า ออมสินสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 80% ของคะแนนเต็ม อีกสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ คืออยากรู้ว่าถ้าวิชานี้มีคะแนนเต็ม 30 คะแนน นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์อยากรู้ โจทย์อยากรู้ว่าออมสินสอบได้ กี่คะแนน นี่คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะคะ แล้วข้อนี้จะทำยังไงดี ถ้านักเรียนใช้ความรู้นะคะ จากเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ จะเขียนได้ดังนี้นะคะ ออมสินสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 80% ของคะแนนเต็ม คำว่า 80% ของคะแนนเต็มหมายความว่า คะแนนเต็ม 100 คะแนน สอบได้ เท่าไหร่คะ 80% ก็คือสอบได้ 80 คะแนน ทีนี้บัญญัติไตรยางศ์เขาให้เราเทียบกับ 1 ก่อนนะคะ ถ้าคะแนนเต็ม 1 คะแนน ถ้าคะแนนเต็มเป็น1คะแนนนะคะแสดงว่าออมสินสอบได้80ส่วน100คะแนน จากจุดนี้นะคะนักเรียนจะสามารถเชื่อมโยงนะคะ ตัวเลขที่โจทย์บอกนะคะนั่นคือ 80% ของคะแนนเต็มนั่นก็คือ80ส่วน100นั่นเองนะคะ 80% ก็คือ80ส่วน100อ้าวคราวนี้มาดูต่อกันเลยค่ะ โจทย์บอกต่อว่าถ้าวิชานี้มีคะแนนเต็ม30คะแนนนักเรียนเขียนต่อนะคะ ถ้าคะแนนเต็ม30คะแนน แสดงว่าออมสินสอบได้80ส่วน100คูณด้วย30ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียน หาตัวมาหารนะคะเพื่อตัดทอนนะคะ0ตัด0 0ตัด0เหลือ8คูณกับ3นะคะได้24คะแนนนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะตอบได้แล้วว่า ดังนั้น ตอบนะคะ ออมสินสอบ ได้24คะแนน เสร็จแล้วนะคะ1ข้อกับการใช้ความรู้เกี่ยวกับบัญญัติไตรยางศ์ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะเอามาประยุกต์ใช้กับโจทย์ ที่เกี่ยวกับร้อยละนะคะ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะถ้าคุณครูไม่เทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่ใช้ความรู้เกี่ยวกับร้อยละเนี่ยในการแก้โจทย์ปัญหาเลยเราจะทำได้ยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะวิธีทำ เริ่มต้นนะคะนักเรียนก็จะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์บอกไปก่อนซึ่งในข้อนี้นะคะโจทย์บอกว่าออมสินสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 80% ของคะแนนเต็มเขียนไปได้เลยค่ะ ออมสิน สอบวิชาคณิตศาสตร์ ได้ 80% ของคะแนนเต็ม หลังจากนั้นนะคะก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกอีกนะคะเขาบอกว่า วิชานี้มีคะแนนเต็ม30คะแนน เขียนไปเลยค่ะ คะแนนเต็ม คะแนนเต็ม30คะแนนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ อยากรู้นะคะนั่นคือออมสินสอบได้กี่คะแนนนะคะนักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะออมสิน สอบได้ ในขั้นตอนนี้นะคะเอ๊ะเราจะเขียนยังไงนักเรียนต้องเชื่อมโยงนะคะกับ ความรู้นะคะในเรื่องร้อยละที่เราเรียนไปแล้วกับบัญญัติไตรยางศ์ที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ 80% คำว่า 80% ก็คือ80ส่วนเท่าไหร่เอ่ย100ค่ะ 80% ก็คือ80ส่วน100หลังจากนั้นสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือถ้า30คะแนนเนี่ยถ้าคะแนนเต็ม30คะแนนเนี่ย 80% เนี่ยคือเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็คูณเลยค่ะ30นะคะก็จะได้คำตอบ ตัดทอนเช่นเดียวกัน8คูณ3ได้24คำตอบเท่ากันเลยค่ะ24คะแนน ตอบได้แล้วนะคะ ออมสิน สอบได้24คะแนน เท่านี้นะคะเราก็จะสามารถทำโจทย์นะคะ เกี่ยวกับร้อยละได้แล้วนะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องทำได้แน่นอนเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่คุณครูจะทำให้ดู รอชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือตัวอย่างที่3นะคะในหน้าที่33ในข้อนี้นะคะโจทย์บอกว่าปีนี้ปริมาณการส่งออกสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งลดลงจากปีที่แล้ว 8% ถ้าปีที่แล้วบริษัทนี้ส่งออกสินค้า 5,200 ตันปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าเท่าใด จากข้อนี้นะคะเราก็จะทำคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะคะ มาดูกันเลย วิธีทำ เริ่มต้นนะคะนักเรียนก็จะต้องเขียนนะคะสิ่งที่โจทย์เขาบอกเรามาก่อนนะคะนั่นก็คือปีนี้ปริมาณการส่งออกสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ลดลงจากปีที่แล้ว 8% นะคะ เขียนข้อความนี้ลงไปเลยค่ะ ปีนี้ ปริมาณ การส่งออกสินค้า ของบริษัทลดลง จากปี ที่แล้ว 8% นะคะ หลังจากนั้นบรรทัดที่2นะคะก็ยังคงเขียนสิ่งที่ โจทย์บอกมานะคะถ้าปีที่แล้วบริษัทนี้ส่งออกสินค้า 5,200 ตันนะคะ เขียนต่อไปเลยค่ะปีที่แล้วส่งออกสินค้า ส่งออกสินค้าเท่าไหร่คะ 5,200 นะคะตัน โจทย์อยากรู้ว่า ปีนี้ ส่งออกสินค้าลดลงเท่าไหร่นะคะ ปีนี้นะคะ ส่งออกสินค้าลดลง นักเรียนจะสังเกตนะคะสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะคะนั่นคือปีนี้ส่งออกสินค้าเท่าใด นะแต่ว่า คำว่าร้อยละที่เขาให้มา 8% นี้มันคือ สิ่งที่ลดลงจากปีที่แล้ว 8% นะเดี๋ยวเราจะต้องแปลงกลับไปเป็น ว่าปีนี้เขาส่งออกเท่าไหร่นะคะ มาดู พร้อมกันเลยนะคะปีนี้ส่งออกสินค้าลดลงย้ำที่คำว่าลดลงนะคะ 8% ก็คือ8ส่วน100นะคะ คูณกับสิ่งที่โจทย์บอกมา 5,200 นะคะ เอาหารนะ100หารทั้งบนและล่างนะคะได้52คูณ8นะคะได้เท่ากับ416ตัน จาก416ตันที่นักเรียนเห็นนี้ คือ สินค้านะการส่งออกสินค้าที่ลดลง นะแต่โจทย์อยากรู้ว่าส่งออกไปเท่าไหร่ ทำยังไงเอ่ย นักเรียนก็เขียนต่อนะคะว่าดังนั้น ปีนี้ บริษัทส่ง ออกสินค้า เรารู้ว่าปีที่แล้วส่งออกไป 5,200 นะคะ ถ้าปีนี้ส่งออกลดลงไป 416 เอามาทำอะไรกันเอ่ย ถูกต้องค่ะ เอามาลบกันนะคะ ลบด้วย 416 ก็จะได้คำตอบคือ 4,700 โอ้เลข 7คุณครู 4,784 ตันค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถตอบได้แล้วนะคะ ตอบนะคะ 4,784 ตัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สิ่งสำคัญในการทำโจทย์นะคะ เกี่ยวกับร้อยละ นั่นก็คือนักเรียนจะต้องดูว่า โจทย์เขาบอกอะไรเรามาบ้าง และสิ่งที่โจทย์อยากรู้คืออะไรนะ อย่างตัวอย่างในข้อที่ 1 นักเรียนสามารถคำนวณนะร้อยละออกมาแล้วสามารถตอบได้เลย แต่ตัวอย่างในโจทย์ในข้อที่ 3 นี้คำนวณร้อยละออกมาแล้วยังตอบไม่ได้ เพราะสิ่งที่โจทย์บอกร้อยละมา กับสิ่งที่โจทย์อยากรู้มันไม่ตรงกัน ก็อาจจะต้องมีการบวกลบกันบ้างอีกเล็กน้อยนะคะ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองทำแบบฝึกหัด นะคะ ในหน้าที่ 23 นะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 2นะ แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ ในหน้าที่ 23 กับ 24 นะคะ คุณครูให้การบ้านนักเรียน 3 ข้อ ให้นักเรียนลองทำนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือสงสัยตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูผ่านทางไลน์นะคะ หรือว่าทาง Facebook ได้นะคะวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ